นะเดี๋ยวมาตามต่อนะครับคันนี้คือ ทุกอย่างติดหมดแล้วนะครับเหลือรหัส29นะ ของ Airbase นะครับ ดูไหม1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ29นะครับแล้วก็ ผมเนี่ย ตอนแรกขึ้นโค้ด8โค้ด8แก้เสร็จแล้วนะโค้ด8แก้เสร็จแล้วคือสายขาดเส้นนี้ สายขาดเส้นนี้ เนี่ยต่อมาก็จะเป็น โค้ด29 29นะ ก็จะเหลือตัวนี้นะครับ คือมันจะมี ผิดปกติ ตัวนี้นะครับ เห็นนะส่วนใหญ่ก็ บางคนก็ใช้เทปพันสายไฟมัดไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะแก้ยังไงเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ว่าผมน่าจะเอาแกะออกมานั่นแหละมาดูว่าตัวไหนมีปัญหาหรือไม่นะ เหลือโค้ดเดียวนะตอนนี้เหลือโค้ดเดียวตอนแรกมีโค้ด8ร่วมด้วยนะครับ โค้ด8จบไปแล้ว นี่เหลือโค้ด29โค้ด29นะครับ ถ้าโค้ดนี้จบก็น่าจะวิ่งได้เลยอันนี้ก็ไม่มีปัญหาในการขับนะคันเร่งติดมือปกตินะครับผม เนี่ยรถพี่เขามาให้ปั้นคืออันเนี้ยเป็น รถจอดนานแล้วก็แบตเตอรี่เสื่อมแล้วนี่ผมเอาแบตเตอรี่อีกลูกนึงมาใส่ สตาร์ทไม่ได้เพราะว่าไฟไม่พอนะครับไฟไม่พอนะ ลบโค้ดได้นะครับ ช่องเสียบลบโค้ดได้แล้วก็ปั๊มในเสียทุกอย่างหลายหลายอย่างมันเสียนะแล้วก็เช็คระบบไฟให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับระบบสตาร์ทก็ใช้ได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวตัวล่าง เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะแก้ไขตัวนี้เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับ รหัส29นะ นี่นะผมก็ทำการสั่ง ตัวนี้มาใหม่นะครับ นี่นะครับ รหัสมัน นะ ขึ้นรหัส29แล้วก็แก้ไม่หายนะครับ ล้างแล้วก็ยังไม่หายแต่ว่าผมลอง พอผมลองเสียบปลั๊กดูนะไอ้ตัวเนี้ย <coughs> ของใหม่เนี่ยมันจะดิ้น ดันมืออยู่นะรู้สึกว่าตัวนี้มันดิ้นนะครับแต่ว่าถ้าตัวเก่าเนี่ยมันจะ ไม่ดิ้นเลยนะเดี๋ยวรอดูว่า มันจะหายไหมนะครับขึ้นรหัส29นะเพราะว่าผม ล้างก็ล้างแล้วแล้วก็ทำทุกวิถีทางแล้วนะ ยังไม่หายเลยนะ เดี๋ยวรอดูแต่ว่าสายไฟนี่ผมยังไม่ได้ไล่ ด้านในนะครับผม ก็เลยซื้อ ตัวนี้เนี่ยมาลองดูก่อนว่ามันจะหายไหมนะครับรหัส29เอาชัวร์ๆนะไม่เอา ยังไม่ไล่สายไฟนะครับผมนะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยนะ นี่นะมาครับ ตอนนี้ผมก็ เช็คให้แล้วลบโค้ดไม่อยู่นะ มาเหมือนเดิมนะครับ <coughs> แสดงว่าไอ เซนเซอร์ตัวเดิมก็ไม่เสียนะเซนเซอร์ตัวเดิมไม่เสียนะครับ ยังไงผมก็จะใส่เซนเซอร์ตัวใหม่ให้พี่เขานะครับแต่ว่า เราต้องเช็คสายไฟให้เขาก่อนนะจากโซนนี้แหละนะครับผม โอเคเดี๋ยวถ้ามันหายยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะรหัส29นะครับ ตัวนี้นะ นี่ลองเปลี่ยนเซนเซอร์ออกไปแล้วก็ยังไม่หายนะครับผมโอเค นี่นะครับก็หายเรียบร้อยนะครับรหัส29นะรหัส29นะ หายเรียบร้อยนะครับเนื่องจาก ว่าผมไม่ยอมแพ้นะครับคือ รหัส29เนี่ย ก็ มันจะอยู่ที่ปลั๊ก <coughs> เสียบตัวเมียนะครับผมคือในรูมันจะมีประมาณ 4-5 เส้นเนี่ย แล้วก็รูมันน่าจะขยายนะครับผมก็เอาใช้ครีมเล็กๆนะ แหลมๆนะครับ บีบตัวเมีย บีบในรูมันนะให้ ขาสัมผัสกัน เดี๋ยว <coughs> เนี่ยขา มันเล็กๆแบบนี้นะครับนี่นะ เนี่ยขาเล็กๆเนี่ย 4-5 ขาเนี่ยมันไม่ติด สมมติเราเสียบตัวเมียเข้าไปปุ๊บมันไม่ถึงเส้นใดเส้นหนึ่งมันก็ทำงานไม่ได้นะครับ นี่ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะ ไม่มีแล้วโค้ด29หายนะครับ นี่เป็นเพราะปลั๊ก สรุปเป็นเพราะ <coughs> ปลั๊กเสียบตัวเมียนะครับผมปลั๊กเสียบตัวเมียคือมัน หลวมนะ มันหลวมแบบว่าเราเสียบถอดสมมติว่าเราอาจจะเคยถอดไปทำเครื่องอ่ะถอดไปถอดมาถอดมาถอดไปนะครับ เราก็หาอะไรหาครีมเล็กๆนะมา หุบ รูตัวเมียให้มันเล็กลงเพื่อที่เวลาเราเสียบ เข้ากับตัวผู้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะ พอดีนะครับ เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ ตัวเก่าก็เก็บไว้เป็นครูนะครับผมไว้ศึกษาเป็นครูต่อไปนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับคันนี้รหัส จบหมดแล้วก็ นี่เปลี่ยนให้ใหม่หน้าจอเปลี่ยนให้ใหม่ นะใครมีปัญหาเรื่องรหัส29ก็ประมาณนี้นะครับผม นะผมก็ทำ คลิปให้ดูประมาณนี้นะ เนี่ยรหัส29คือถ้า ทำยังไงก็ไม่หายนะซื้อมาเปลี่ยนใหม่ก็ไม่หายเนี่ย ถ้าสายไฟไล่แล้วไม่มีขาดไม่มีอะไรตรงนี้นะ ก็ไล่ปลั๊กนะครับผมไล่ปลั๊กมีอยู่ประมาณ 4-5 รูนี่แหละนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูนะ เดี๋ยวปิดก่อน นี่ เนี่ยอันนี้ผมถอดฝาครอบด้านในมันออกนะครับ ไม่ชัดเลย เห็นนะ เนี่ยจากรูเล็กๆรูเล็กๆด้านในแถวๆไอ้เนี่ย หาครีมเล็กๆนะครับเพื่อ มาเคลียร์ให้มันหุบให้มันรูมันเล็กลงหน่อยนะครับนี่นะ นี่เลยตามนี้นะครับ นี่ผมแกะตัวครอบมันออกนะเดี๋ยวผมใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลย แต่มันเล็กนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับรหัส29พอถ้าสมมุติว่ามัน ไม่ขึ้นรหัสนะเราไม่ต้องไปลบโค้ดอะไรเลยมันหายไปเองมันนะครับนี่นะ หายไปเองมันเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยรหัส29ก็ประมาณนี้อันนี้ แอร์เบด นะครับ แอร์เบด หรือว่าคลิก110 i หรือScoopy i ตัวแรกๆนะ จะเป็นแบบนี้หรือว่า PCX นะครับผมใครเป็นแบบนี้ก็ ลองทำตามนี้นะครับทำตามนี้นะ ไม่ต้องรัดสายไฟไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ แย่รู 4-5 รูเนี่ยให้มันเล็กลง นะทำไงก็ได้ให้รูปลั๊กเนี่ย ให้มันเล็กลงนะครับให้มันเล็กลงเพื่อที่เวลาเราเสียบเข้าไปกับตัวผู้เนี่ยมันจะได้กระชับ จุดเชื่อมต่อพวกเป็นเหล็กเป็นอะไรเป็นโลหะเนี่ยมันจะได้เชื่อมติดกันนะครับหน้าสัมผัสมันติดกันมันก็ทำงานปกตินะครับผม โอเคครับคลิปนี้ผมก็ประมาณเท่านี้นะครับผม